สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ หากอยากสนตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป นิชิโนะเสียดายช้างศึกชวดได้เปรียบเล่นในรังชี้ยังมีลุ้นเข้ารอบบอลโลก อากิระนิชิโนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเตรียมทัพช้างศึกในการลงสนามฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สอง กลุ่ม จี โดยก่อนหน้านี้นะครับ เอ เอฟ ซี เนี่ยเปิดให้ประเทศสมาชิกเสนอตัวเป็นเจ้าภาพซึ่งไทยเองก็มีการยื่นความต้องการไปแล้วแต่ว่าได้รับคัดเลือกในการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลสโมสรเอเชียถึงสามกลุ่มแต่ไม่รับเลือกเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกซึ่ง เอ เอฟ ซี เองเนี่ยเลือก UAE นะครับเป็นเจ้าภาพแทนหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับชุดใหญ่ต้องยอมรับว่าความได้เปรียบที่เราเนี่ยได้ลงเล่นในบ้านสองนัดในสามเกมสุดท้ายฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกต้องหมดไปเนื่องจากต้องเล่นในสนามกลางที่สำคัญคือการเตะที่ UAE เนี่ยทำให้แฟนบอลของเราไม่สามารถเข้าชมการแข่งขันได้ตรงนี้แหละจะมีผลกระทบเล็กน้อยและก็ไม่ได้เป็นผลดีกับเราเท่าไหร่นักสำหรับช่วงเวลาที่ยากลำบากเล็กน้อยเพราะเกิดในช่วงการแข่งขันฟุตบอลโลกในประเทศเนี่ยเราจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ทำให้แต่ละสโมสรนะครับมีโปรแกรมที่ต่างกันบางทีมเนี่ยจะต้องมีการเตะฟุตบอลถ้วยด้วยเราเองจะต้องมีการพิจารณาความฟิตของนักเตะแต่ละสโมสรด้วยมีแผนงานอย่างไรกับสโมสรอย่างไรก่อนที่จะมาเรียกตัวติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งสำหรับกลุ่มนักเตะนะครับคงจะเป็นคนที่ติดทีมชาติในช่วงเดือนตุลาคมแล้วก็เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาและอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่กำลังติดตามฟอร์มซึ่งตอนนี้นะครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยมีนักเตะที่พัฒนาฝีเท้าค่อนข้างมากตรงนี้แหละต้องพิจารณาอีกทีเพื่อที่จะเลือกว่าใครนั้นจะเข้ามาและก็จำนวนเท่าไหร่ตอนนี้จนถึงช่วงสงกรานต์นะครับ ช่วงเวลาตรงนี้แหละทำให้สโมสรที่เล่นบอลถ้วยกับไม่เล่นบอลถ้วยเนี่ยอาจจะมีเวลาพักไม่เท่ากันทำให้การเก็บตัวนั้นอาจจะเป็นเหมือนรอบที่ก่อนมาคือจะมีการแบ่งกลุ่มทำให้การเก็บตัวเนี่ยอาจจะเป็นรอบก่อนที่ต้องแบ่งกลุ่มเป็นสองกลุ่มเพื่อประเมินนักเตะไปในตัวระหว่างที่บอลถ้วยกับกลุ่มที่จบฤดูกาลตั้งแต่วันอาทิตย์นี้ ทางสมาคมเนี่ยได้มีการเตรียมแผนโดยเรานะครับจะขอเดินทางเข้าประเทศ UAE ก่อนมากกว่าหนึ่งสัปดาห์และมีการอุ่นเครื่องโดยส่วนตัวผมเนี่ยติดต่อไว้แล้ว สองถึงสาม ชาติทั้งนี้เนี่ยต้องดูการเข้าประเทศ UAE ว่าจะมีความยุ่งยากเพียงใดเพราะทีมของเรามีการติดต่อขออุ่นเครื่องด้วยในส่วนใหญ่เนี่ยมีโปรแกรมฟุตบอลโลกด้วยเช่นเดียวกันหากไม่ได้ระดับทีมชาติอุ่นเครื่องคงมีสโมสรใน UAE เพื่อที่จะพร้อมสำหรับการแข่งขันจากเดิมนะครับเราได้เปรียบเพราะว่าเหลือเกมในบ้านสองนัดการต้องเล่นในสนามกลางเนี่ยทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไปมองว่าเรื่องของโอกาสเข้ารอบผมยังมีความเชื่อว่าเรายังมีอยู่ต้องโฟกัสคือการเอาชนะอินโดนีเซียในเกมแรกให้ได้และต่อยอดไปถึงสองนัดสุดท้ายหลังจากจบฤดูกาลนี้แล้วเนี่ยจะต้องให้ทุกคนพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ก่อนจะมาคิดถึงทีมชาติไทยและก็พยายามมีสมาธิรักษาร่างกายให้พร้อมตลอดเวลาสำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับรอบคัดเลือกนี้นะครับวันที่สามมิถุนายนนะครับซึ่งไทยเองเนี่ยจะพบกับอินโดนีเซีย วันที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับไทยพบกับ UAE แล้วก็วันที่ สิบห้า มิถุนายนมาเลเซียพบกับทีมชาติไทยนะครับนี่ก็คืออีกสามนัดที่เหลือนะฮะโหลุ้นซะเหลือเกินนะครับ สำหรับข่าวต่อไป อีก สิบสาม ปีไทยเสนอตัวเป็นเจ้าภาพร่วมบอลโลกครม.ไฟเขียวที่ โอ อาร์ ของคณะทำงานด้วยเทคนิคเตรียมความพร้อมในการเสนอร่วมเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสามสิบสี่ หรือปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยไทยนั้นเป็นประธานของชาติอาเซียนในการเตรียมเสนอการเข้าร่วมเป็นเจ้าภาพในขณะที่คณะทำงานเป็นหลักได้แก่อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์และก็เวียดนามและก็ประเทศสมาชิกอื่นๆเป็นคณะทำงานสนับสนุนรวมทั้งมีผู้แทนจากสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนเข้าร่วมด้วย นางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุลนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกมาเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้มีความเห็นชอบต่อขอบเขตหน้าที่ของ ที โอ อาร์ ของคณะทำงานด้านเทคนิคเพื่อเตรียมความพร้อมในการเสนอตัวร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกคริสต์ศักราช สองพันสามสิบสี่ หรือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งคณะทำงานด้านเทคนิคมีขอบเขตหน้าที่ครอบคลุมจัดทำและก็เสนอ ตัวเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลก ของอาเซียนให้เสร็จแล้วภายในระยะเวลาที่กำหนด นอกจากนี้นะครับ ยังพร้อมกำหนดบทบาทของประเทศสมาชิกอาเซียนที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพได้แก่ประเทศไทยเป็นประธานปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เริ่มต้นการเตรียมตัวในการเป็นเจ้าภาพจนกระทั่งไปถึงการส่งเอกสารเสนอตัวปี สองพันยี่สิบหก หรือตามระยะเวลาเสนอตัวร่วมเป็นเจ้าภาพที่สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติกำหนดส่วนคณะทำงานหลักในประเทศอินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์และก็เวียดนามนั้น จะเป็นคณะทำงานสนับสนุนรวมทั้งเป็นผู้แทนจากสมาพันธ์ฟุตบอลอาเซียนเข้าร่วมด้วย หลังจากครม.ให้ความเห็นชอบต่อ ที โอ อาร์ นะครับของคณะทำงานด้วยเทคนิคแล้วเนี่ยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมกับหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านดำเนินการศึกษาความคุ้มค่าและก็พิจารณาปัจจัยต่างๆของประเทศไทยตลอดจนผลประโยชน์และก็ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อประเทศ ในการเป็นเจ้าภาพร่วมการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกครอบคลุมประเด็นสำคัญได้แก่รูปแบบและมาตรฐานการจัดการแข่งขันความคุ้มค่าในการดำเนินการต่างๆเช่นต้นทุนในการเตรียมความพร้อมการจัดหารายได้และผลประโยชน์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นระหว่างการแข่งขันการใช้ประโยชน์จากโครงสร้างพื้นฐานและการต่อยอดการลงทุนหลังจากจบการแข่งขันด้วย สำหรับข่าวต่อไปแซมบ้าห้าบารอสทาเลลี่แซมบ้ารายที่ห้าดาวซันโวของไทยลีกมีนักเตะจากดินแดนแซมบ้าบราซิเลียนเคยฝากผลงานเป็นดาวซันโวในไทยลีกสี่รายหากรวมถึงบาลอสทาเลลี่ที่ไม่น่าจะพลาดรางวัลในการ top scorer ไทยลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบ หลังซัดไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบสี่ ประตูเท่ากับนักเตะของเขี้ยวสมุทรที่ยืมตัวไปใช้งานจากบีจีปทุมยูไนเต็ดเขาถือว่าเป็นกองหน้าบราซิลรายที่ห้าที่สามารถคว้ารางวัลดาวซันโวไทยลีกไปครองได้สำเร็จนี่คือห้ารายมีใครกันบ้างไปชมกัน หนึ่ง เน ฟาบิโน โอลิเวราพนักงานยาสูบจัดไป สิบแปด ประตู รายแรกนะครับเป็นดาวยิงบราซิเลียนที่สามารถคว้ารางวัลดาวซัลโวไทยลีกนั่นก็คือเนฟาบิโนโอลิเวราเมื่อเขาเล่นให้กับ พนักงานยาสูบนั่นเองเขายิงไปแล้วทั้งหมด สิบแปด ประตู ปัจจุบันเนเนี่ยได้ไปปักหลักอยู่ที่เกาะสมุยโดยมีครอบครัวอยู่ที่นั่น พร้อมด้วยทำอะคาเดมี่ลูกหนังด้วย สอง เคลตันซินวา รายที่สองหอกเซมบ้าเป็นดาวซัลโวไทยลีกของไทยนั่นก็คือเคลตันซินวานะครับที่เคยเล่นให้กับไทยและก็หลายสโมสรทั้ง บี ซี เทโรเมืองทองยูไนเต็ดเชียงรายยูไนเต็ด สุพรรณบุรี โดยปัจจุบันนะครับเจ้าตัวได้ไปเล่นให้กับลีกอินโดนีเซีย และก็เบรงการูกูเคลตันเนี่ยเคยเป็นดาวซัลโวให้กับไทยลีกสองครั้งหนแรกนะครับให้กับ บี ซี เทโรนะครับครั้งที่ สิบหก ร่วมกับธีรศิลป์แดงดาของ เอส จี เมืองทองยูไนเต็ดทำไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ ประตู สาม แฮเบตตี้ เฟร์นันเดส จัดไป ยี่สิบหก ประตู นี่คือแฮเบตตี้ เฟร์นันเดสรายที่สามนะครับซึ่งตอนนี้เขาอยู่กับทูแบงคอกโดยเขาเนี่ยได้ลงเล่นให้กับราชบุรีอดีตนักเตะราชบุรี เอส จี เมืองทองยูไนเต็ดการท่าเรือทำได้ในไทยลีกครั้งที่ สิบแปด นะครับจัดไป ยี่สิบหก ประตู สี่ ดิโก้ ลุยซันโต รายที่สี่นะครับเป็นหัวหอกที่เล่นกับบีทีปทุมยูไนเต็ดอยู่ในขณะนี้อย่างดิโอโก้ ลุยซันโตซึ่งเป็นนักเตะแซมบ้ารายที่สองนะครับที่เป็นดาวซัลโวไทยลีกสองครั้งในไทยลีกครั้งที่ สิบเก้า ยี่สิบสอง ผลงานของเขานะครับในไทยลีกครั้งที่ สิบเก้าเนี่ยสามสิบสามประตูแล้วก็ไทยลีกครั้ง ยี่สิบสองนะครับจัดไป สามสิบสี่ ประตูตามลำดับ ห้า บาลอส ทาเลลี่ จัดไป ยี่สิบสี่ ประตูยังไม่รู้นะครับว่าจะทำได้เท่าไหร่หลังล่าสุดนะครับทาเลซี่ซัดไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบสี่ ประตูโดยนัดสุดท้ายนะครับทาเลลี่เองร่วมทัพกับสมุทรปราการไปเยือนสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่าจะสามารถยิงเพิ่มอีกได้หรือไม่หรือจะหยุดไว้ที่ ยี่สิบสี่ ประตูเท่านั้น นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ